เนื้องอกขนาด 10 เซนสามารถกลายเป็นมะเร็งได้ไหม มีคนถามเข้ามา ซึ่งหลายคำถามมากๆเลยกิ๊ฟอยากจะบอกแบบนี้ว่า เนื้องอกมันตรงกันข้ามกับมะเร็งนะ มันไม่ได้เกี่ยวกัน แต่โอเคเขาอาจจะเอาเนื้องอกตรงนี้ไปตรวจสารที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งก็อาจจะเป็นได้ อย่างเช่นกรณีที่คนที่เป็นวัยหมดประจำเดือนและคนที่มีลูกแล้ว หรือคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วพูดง่ายๆแต่เราอายุเรามากขึ้น เรามีโอกาสที่จะเป็นวัยหมดประจำเดือน ซึ่งเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสที่มีเลือดออกกระปิดกระปอย หรือประจำเดือนมามากในแต่ละเดือน ซึ่งใกล้ที่จะหมดประจำเดือนแล้วไอ้ช่วงตรงเนี้ยเขาอาจจะไปขูดนะมดลูกเพื่อเอาเนื้อเมื่อเอาเนื้อเยื่อตรงเนี้ยไปตรวจเกี่ยวกับมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกนั่นเอง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเนื้องอกนะ มันไม่ได้เกี่ยวกันคนละเรื่องกัน ดังนั้นการเป็นเนื้องอกซึ่งโอกาสน้อยมากๆ ที่จะกลายไปเป็นมะเร็งโอเคไหมคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ